ไงแล้วอ่ะ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับปอสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับก่อน เบิ้งเบิ้งเบิ้งให้ยีน่าถามก่อนเวลาคิดฮอดแม่หญิงวะ ฮะ คิดฮอดแม่หญิงวะ
ชีทอด
ฮะ คิดฮอดอยู่วะลูก
สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลแล้วก็โอ๊ตเยาวชาแนล
สวัสดีค่ะ
Family แฟนเพจของเราด้วยนะครับผมพี่น้องครับ วันนี้ มีภารกิจด่วนอีกแล้วนะครับผม มีคำสั่งด่วนจากคุณนิรุยชาแนลนะครับ ว่า
ให้เอาไข่ที่บ้านแม่ต้อมอ่ะ ให้เอาไข่อยู่บ้านสวนไปให้เด็กน้อยอยู่บ้านพัก
อ๋อให้เอาไข่ที่บ้านสวนใช่ไหมไข่เป็ดไข่ไก่ใช่ไหมตอนนี้เป็ดไก่บ่ไข่หรอกเลยแต่เป็ด ให้เอาไข่ที่บ้านสวนนะครับผมไปให้เด็กๆที่ บ้านพักเนาะแต่ตอนนี้เราเราจะไปเราจะเอาน้ำไปส่งพี่หญิงก่อนนะครับผมกับเขยไง
แม่นค่ะ ให้เอาเงินอันที่พี่เปาฝากไว้สองพันนั่นล่ะเมื่อวานเขาก็ได้ซื้อเอ่อ ซื้ออันหยังกับก๋วยเตี๋ยวไปให้นางแล้วก็พยาบาลกับแพรวพราว
แต่อ๋อเงินที่เหลือจากสองพันนั้นใช่ไหม
แม่นค่ะเอาเงินส่วนนั้นล่ะไปซื้อไข่ ไปให้เด็กๆที่บ้านพักนะคะ
อ๋อโอเคโอเคครับผม
แล้วแต่ตอนนี้เราก็จะไปหาพี่หญิงก่อนพี่หญิงโทรมาว่าน้ำเบิดกินแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อ
จ้า
ซื้อนมกับขนมไปให้น้องใบหม่อนก่อน
อ่าฮะแล้วก็ซื้ออะไรไปเราจะกินยังกุศลไปยิง
บ่ฮู้เดี๋ยวอีโทรถามนาง
อ่าลองโทรถามดูนะครับโอเคพี่น้องแล้วไปกันครับผมไปหาเจ๊หญิงก่อนโอเคครับไป
อันนั้นคือแย่งเลย ขนมมา ขนมมาเอาได้ขนม
สูงหน่อยผมจะฟังคุณ
ไม่ใช่ลูก
ไอ้มันสวัสดีครับยัง สวัสดีครับ ครับ เออ ลูกผู้ใดมาเนี่ยวะฮะ ลูกผู้ใดครับ ลูกแม่ยัง เออผู้ใดผู้ใดผู้ใด เออ
น้องล่ะ
สายสายข้างหลังสายสายเออ ข้างหลังข้างหลัง โอ้
คนมากินขนมอันนี้
เอามือออก ไงแล้วอ่ะ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับปอสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับก่อน เบิ้งเบิ้งเบิ้งให้ยีน่าถามก่อนเวลาคิดฮอดแม่หญิงวะ ฮะ คิดฮอดแม่หญิงวะ
ชีทอด
ฮะ คิดฮอดอยู่วะลูก
เอ
ลูกสาวลูก้ลูกลูกสาวประสันลูกชายพี่หญิงพี่น้อง
ย ชีทอดอยู่ป่ะครับ
ดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนลูก
สวัสดีครับโอ้ยแบบ
เอาหลังก็ชิงโฮมเด้อ ชิงโฮมเป็นไข่บอก ฮะ
เขามาตรวจแล้วนะวันนั้นเนาะ
แม่ค่ะตรวจ
วันนั้นอ่ะเขามาตรวจแล้ว
ตัวใด
ผลเป็นลบเนาะ
ผลแลบ
อืม
ตรวจแล้วผลเป็นลบนะคะ
ตรวจแล้วผมดิผลตรวจเข้าเลย
ดีบ้าขนมมาให้ขอบคุณครับได้ยัง
ดีปะ ขอบคุณครับยังครับเออคือถ้าเอาคือถ้าพ่อหญิงคือถ้าแม่หญิงปะ
มาแม่แกให้
คือถ้าแม่
หลายกี่หอดหลายกี่หอดแม่หญิงมาแม่หญิงโทรมาบ่
คือถ้า
โทรหาแม่หญิงมา
นั่น
พ่ออยู่บ่พ่ออยู่บ่ พ่ออยู่บ่
เสียเสียเสียงเสียงแล้ว
พ่อว่าน่ะย่าโทรให้
โทรวะโทรโทรเอ้ยโทรโทรโทร
พ่อว่า
หา
ใส่โทรศัพท์อยู่ใส่
โทรหาแม่ยิงโทรหาแม่ยิงเลย
ไอ้แม่ใส่
ฮะ
กิน
เออเออกิน
กิน
อลิตนจ้าพี่น้อง แม่บ่อยู่หัวจักความได้ล่ะบ่แอลได้ล่ะยายว่าบ่แอลมาพี่มาพี่
โอ้ยจริงจริง
หาหมอพูด
เออแม่ยังลูกแม่ใช่ก่อน แม่หาหมอผุ่นป่ะโอ้แม่หาหมอผุ่นพัน
มาพี่มาพี่มาพี่แม่จะให้บอกเขาไงอยู่
แม่หาหมอผุ่น
บอกเขาแม่หญิงนี่นะ แม่หญิงที่มารับป้า
ทำยังไงไม่เออ
มึง ไอ้มอน
ไอ้มอนไอ้มอน
แม่คือมารับ
แม่ยิงแค่อย่างอยู่เนาะบ่รับโทรศัพท์นอนบ่เนาะ
แม่คือมารับบ้า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้นมหลายได้นมได้นมหลายฝากแม่อ่างแม่นะอ่างแม่นะ
อ้างเขาเนี่ยอ้างเขาเนี่ย
อ่างแม่
ขนมบักร้ายบ้างดิ ขนมบักร้ายบ้างดิ
คือจางเชื่องโฮมโฮมนี่ล่ะ
บ่นะบ่ผมบ่ผม
โฮมบอก บอก เอาเอาก็แม่นี่แล้ว เขาก็ขอที่ได้ที่น่ะเขาว่าเมื่อไหร่เขาสิมา ถามขอมาถามมาถามแม่ที่ไหนเมื่อไหร่แม่สิมา
มือมาใส่
โอ้
มือนะ
ยมือมาใส่มา เร็วๆวะพี่ ต้องสีแลนไปใช้มาพี่ เร็วๆมาหนีมาหนี มาหนีมาหมอหนีเร็ว
มามามาเพิ่มเขาไปแล้ว
แม่ยิงมาคือหาดคักคือหาดเขามา โอ้ มาพี่แม่เขาบอกแนวรถน่ะ เออแลนอ้อมที่อ้อมแดนอยู่ มาพี่แม่แม่ ฮะ เตือนอยู่แล้วล่ะ
เสือนู่นยังล่ะ ปัญญาเลยนะ
เดี๋ยวแล้วมาบอกน้ำเขาเนี่ย เรื่องมาบอกแม่แม่แม่ชอบแล้วแล้วเด้อมาหาหลานเร็วๆ อ้าวตามรถนะลูกตามรถไม่ใช่ตามรถ
โอเค
บ่คุยบ่คุย เออเออแค่นี้นั้นบ่คุย เอามาก็ขอมาบ๊ายบายที่น่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายกัน
จุ๊บจุ๊บ
จุบแล้วจุบเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จุ๊บที่น่ะจุ๊บ
จุบแล้ว
จุ๊บขอที่น่ะ
เฮ้ย ปวดที่หน้า
ทำนี่ละบอกแม่ที่น่ะ เออตอนนี้เรามาบอกดอก
ตอนนี้มาถึงโรงพยาบาลแล้วครับพี่น้อง ถึงโรงพยาบาลแล้ว นะครับ ศูนย์ ผู้ป่วยโควิดอยู่นู่นนะครับ ทางที่ โอเคครับผมนี่นะครับของอะไร
ไปน้ำสองแพ็ค ข้าวขนม ทำในเอียงกันเลย
นี่แบบอือ
เพิ่นว่าเพิ่นอยาก
กับแอปเปิล
แค่แอปเปิลมาสั่งแอปเปิล
จ้า แล้วก็เอาไปเยี่ยมกันนะครับ ครับ โอเคครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ เอาน้ำเอาอะไรไปให้พี่หญิงเสร็จแล้วนะครับกับเครือใหญ่
ภารกิจเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวอีกภารกิจนึงครับผมก็ไปซื้อไข่น้ำคุณแม่ตอมเนาะไปให้
ไปเอาไข่อยู่บ้านสวนไปให้เด็กๆที่บ้านพักนะคะ
เด็กๆ จ้าโอเคไปเลยครับ จ้า มาถึงบ้านแล้วค่ะ
ที่แผง
เฮ้ยจะหลุดมือร้อนร้อน
เฮ้ยมันจะเป็นไง
เดี๋ยวลองสิดูเด่น
ไปบรรลุ ฮะ
ยังก็
เนี่ยกันยาย
แม่คือไม่รู้มัน
มาใส่ยังเป็น
แค่หลังรถตัวเนาะ ว่าแตก ฮะ
เอาไข่ไปส่ง เอาไข่ไปส่งเด็กๆ
ใครไปส่งเด็กๆอ่ะ เอาไปไกลกัน <laughs> ว่าแตก ไม่หรอปะ โอเคครับผมพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะถึงหน้าบ้านโอ๊ตยาวนะครับ
บ่ติด
ฮะ ถามผู้ใด
มาเรื่อยๆ
ว่าจะไปใส่ดี
อืม
ที่ไหนบ่ หน้าบ้านโอ๊ตยาวนะครับ
นั่งนั่งอาบน้ำมาจากนั่งมาหลับโทรศัพท์
หลังผ่านหน้าบ้านโอ๊ตยาวไว้พี่น้อง
เดี๋ยว ลองโทรบอกเบิ่งเนาะ
อืม กำลังจะถึงบ้านพักนะครับ บ้านพักยุ่งหนาพี่น้อง
อาบน้ำคือ
อ่าคือ ก็ไว้ละไว้
ว่างไว้เลยโทรบอก
ว่างไว้มองกันเออว่างไว้มองกัน
ตาบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ได้เด้อข้างนอกเนาะยางเพิ่น
พูดเลย
โอ้น้องตุ้ยตุ้ย
มาสิ
ตุ้ยมาก ยังไม่รับโทรศัพท์
จ้าไว้นี่ก็ได้แหละ
มันไม่กินขึ้นไปแล้วกัน
เอาจอดนี้ให้เราตัว จอดตรงนี้ก็แล้วเอาไข่ลงไว้
จอนี่ละ
เออ
เขาไม่ได้นะ
โอ้ดากมันคืออยู่หันพอดีนะ โอเคจ้ะไปกัน ไปกันพี่น้อง ไข่เป็ดไข่ไก่นะครับพี่จะเร่งไข่ ไม่คอยไอ้ถุงนั้นบ่มีนี่
ขอบคุณพี่เปาด้วยนะคะ ขอบ
ขอบคุณพี่เปา
ขอบคุณพี่เปาด้วยเพื่อนนั่น โอนเงินมาไว้ให้ซื้อของให้ลุยลุยกันเลยว่าเดี๋ยวไก่จะได้กลับแล้วล่ะเพราะว่าก็บ่ค่อยได้ซื้อของไปให้ลุยแล้ว ก็เลยให้ซื้อไข่มาไว้บ้านพักให้
จ้า
นะเล็กน้อย
เดี๋ยวก็ทานกันเนาะ ไข่เป็ดไข่ไก่นะครับผมพี่น้องร่วมกันเลย เปาโอนเงินมาวันนั้นสองพันเนาะ
ใช่แล้ว
นะครับผมนี่นะครับ ถ้ารวมไข่เล็กน้อยว่าเอา
ให้รูปไปให้ลุยมันก่อน เอาว่านี่แหละพี่น้องเดี๋ยวจังสิโทรบอก ผู้ใดนะเนี่ย
จากทีมงานคู่ตัวนั้น
เออจังโทรบอกเล็กน้อยมาเอา
จ้า
ไปไว้เนี่ยปุ่น นะคะไปพี่น้องขึ้นรถกลับบ้าน <laughs> ปิดแล้วพ่อ
โอเคครับผม เสร็จภารกิจแล้วนะครับ เสร็จภารกิจแล้วนะครับพี่น้องครับ ส่งรูปให้ นี่ไปดูแล้ว
ส่งนี้ลุยแล้วเพิ่นบ่เข้าไปเวลาแทนที่โอ้แทนที่ว่าซั่น คาดว่าน่าจะอาบน้ำเพราะว่าแต่ก็เวลานี้จะโทรไปเพิ่นบ่รับแต่ว่าเพิ่นอาบน้ำ
ครับผม โอเคครับผมสำหรับภารกิจวันนี้ก็ เสร็จสิ้นแล้วก็ทะลุล่วงไปด้วยด้วยดีนะครับ
ถ้ารู้ล่วงเนี่ย <laughs> สิทะลุล่วงแล้วเด้อ
เอาทะลุตัวมันแตกกันเลยแข้งใหญ่มันแตกแข้งตอดมาเลยวันนี้
โอ้ เอาล่ะพี่น้องเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะบรรยากาศบ้านพักตอนนี้เงียบสงัดเลย <laughs> ก็เอานี่ล่ะพี่น้องก็ขอบคุณพี่เปาด้วยนะคะที่โอนเงินมาไว้ให้สองพันบาทเพิ่นว่าไว้ซื้อหยังก็ได้แล้วแต่น้องย่อน้องโอนเลยจะซื้อของไปเยี่ยมนี่ลุยเยี่ยมพยาบาลเยี่ยมน้องแพ้วจังซี่นะพี่น้องค่ะ
จ้า
แต่แต่จะซื้อไปเมื่อวานก็ได้ก๋วยเตี๋ยวไปให้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าเพิ่นอยากหยังค่อยจะซื้อไปเพิ่นอีกนะคะแต่ว่ามื้อนี้นี่ลุยโทรเลยโทรมาว่าเงินที่เหลือก็เอามาซื้อไข่ ไปซื้อไข่ก็แม่ตอมมาให้อันทีมงานนำนะคะตอนนี้ไข่มีหาแผงก็ได้หาแผงเอาไปหาแผงก่อนนะคะ
ครับผม จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตยาวชาแนลด้วยนะคะแล้วก็โอ๊ตยาวแฟมิลี่แฟนเพจด้วยสำหรับคลิปนี้เนาะถ่ายคลิปกับอวยพรใน เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะคะขอให้
จ้า
คนที่ป่วยขอให้หายป่วยในเร็ววันจะได้กลับมาไลฟ์สดกลุ่มปิดให้ เอฟ ซี ดูต่อไปนะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ